จ้ามื้อนี้พามาดำมาเบิ่งดำนาผง ดำนาผง ไปแล้ว นี่จ้าดำมองนี่ละ นี่ไอ้ไถไปแล้ว นี่หญ้าหลาย ไถทีมเลย จ้าอันนั้นไอ้ตัดแล้วมันปรุงแล้ว พามาเบิ่งจักหน่อยมื้อนี้ จ้าเอากามาแล้ว แม่อุ้มไปแล้วจุ่มน้ำนะวะ ดำนาเดิน ดำหน้าเดินหนาแล้วจ้า ดำหน้าเดินหนา จ้า น้ำ เอาเข่าจุ่มน้ำ ดำ ไอ้ซัก หาผลมาได้ผลเบิ่งแน่ บ่มีผล เฮ็ดถาบ่หาเฮ็ด ให้เบิ่งจังหน่อยจ้ะ
มาดำนาผงเด้อ
มีไงจ้าว่าดำนาผงเด้อ ดำนาผง ไอ้ก็สิซักจังสิ จ้ะ จุบๆไปจังสิแหละ นี่ก็ดำมา อันนั้นตัดคืนแล้ว จริงๆมันต้องตัด น้ำมีน้ำยังตัดอันนี้บ่ได้ตัดเลย ตัดเลยก็ได้เฉย คู่น้ำเด้ออยู่หลัง นี่ละจ้าก็สีดำเบิดนี่ละ ไอ้ไทยไว้คาดไว้แล้ว ดำนาเดินหนา ถ้าดำนามีน้ำดำนาถอยหลัง ถ้าดำนาโพงนี่ดำนาเดินหนา สองกีบ สองต้น ต้นใหญ่ต้นเดียว ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนแดดฮ้อน อีดำเบิดนี่ละจ้า เอาแค่นี้เลยเด้อจ้าดำนาก่อนมันสีแดดมันสีฮ้อน มื้อใดจึงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง ไอ้เพิ่นซักไว้แล้วฟ้าไปดำก่อน แดดจ้าแดด